ตอนที่ตัดสินใจเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมันไม่ได้ตัดสินใจด้วยอารมณ์ในช่วงวันสองวันมีการวางแผนเป็นปีนะฮะหลักสำคัญคือลูก
ค่ะ
นะฮะใจของลูกเป็นใจที่สำคัญก่อนเราจะดูว่าเฮ้ยลูกโอเคไหมแต่ตัวเราอะเราบอกว่าเราไม่แล้วเราไม่โอเคการที่ครอบครัวมาอยู่รวมกันแล้วคนหนึ่งที่เป็นหลักแล้วไม่โอเคเนี่ยมันส่งผลกระทบถึงกันอย่างแรงแน่นอนเราวางแผนเป็นปีเลยนะว่านี่นะถ้าเกิดจะถอยออกเนี่ยดูช่วงวัยของอายุว่าเราจะต้องคอยให้เขาเข้าใจได้ยังไงอีกอันหนึ่งที่ต้องดูมากๆคือว่าเรามั่นคงกับตัวเราเองมากพอหรือยังเพราะว่าเราเนี่ยเป็นลักษณะนิสัยเราเป็น lovebird หมายถึงเราจะชอบมีคู่อะค่ะชอบการมีคู่เหมือนเด็กๆที่ฝันแต่มันเป็นคู่ชีวิตที่มันเหมือนเฟืองที่มันไม่ลงร่องกันอะมันขัดกันตลอดขัดกันตลอดมันก็ไม่สามารถจะขับเคลื่อนอะไรในชีวิตได้อะเพราะนั้นเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่เอาอะเราไม่เอาดีกว่าเราอาจจะคิดต่างกับเขาซะจนมันตามกันไม่ติด
อันนี้คือคุยกันไหมคะตกลงกันคุยกัน
ปรับความเข้าใจกันนะคะพี่ฉอดก็เคยคุยกันแต่เรารู้แล้วแหละว่าแนวความคิดเขามันไม่แล้วมีบางอย่างที่เราก็ ไม่รักมากพอจะทนในสิ่งที่เขาเป็นเพราะนั้นเราก็ออกมาดีกว่าคือจริงๆแล้วการที่บอกว่าเรารักใครสักคนนะมันไม่ได้หมายความว่าเราเห็นแต่ข้อดีค่ะ ความรักคือเราต้องทนข้อเสียของเขาได้ด้วยว่าเขาก็มีอะไรที่มันไม่ถูกใจเราอะแต่พอมันเก็บแต้มมาเรื่อยๆแล้วเราบอกเอ้ยเวทน้ำหนักมันไม่เอาอะทนไม่เอาแล้วไม่เอาดีกว่าอยู่คนเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่มันจะเป็นผลพวงก็คือการมีลูกก็ดูก่อนว่าลูกจะยังไงกำลังใจจากเพื่อนที่สำคัญมากเลยนะ เพื่อนไม่ได้มายืนยันกับเราว่าคนนั้นดีหรือคนนั้นไม่ดีแต่เพื่อนที่ดีคือเพื่อนที่ฟังเราพูดเรื่องอะไรต่างๆเรื่องบางเรื่องเขาไม่ได้สะท้อนอะไรกลับมาที่มันเป็นเหมือนเนี่ยเขาให้เราผัวไปสู้กับงูจงอางอ่ะ <laughs> มันทำให้เราสบายใจจังเลยมันไม่ได้แบบอะไรก็ตามใดๆก็ตามหรือเพื่อนคนนั้นก็ไม่ได้แบบมันต้องมานั่งวิเคราะห์ฉันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็เราก็ happy เลยมันทำให้เราเนี่ยมั่นคงข้างในแล้วเราก็เลยมีอยู่วันหนึ่งไปญี่ปุ่นด้วยกันคุณเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยก็ไปด้วยลูกก็เริ่มโตโตที่แบบ สิ่งหนึ่งที่มันเป็นเรื่องยากที่สุดคือลูกก็รู้แล้วแหละว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงแต่ใครจะเป็นคนบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เราก็บอกลูกนะว่าแม่กับพ่อมันไม่ค่อยอะไรนะอย่างนี้งี้งี้แต่
แปลว่าหมายถึงในทริปนั้นมีปัญหาระหว่างเดินทาง
ตัวมีลูกเราไปกับแต่คุณพ่อเขาไม่ได้ไปแต่เราไปกับเพื่อนเรา
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค อืม
ค่ะ
จู่ๆในวงแล้วคิมก็บอกถ้าพ่อกับแม่เขาหย่ากันเป็นไง
อ๋อเปรี้ยงขึ้นมาไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยเหรอ
แต่เชื่อไหม
ดูเป็นพี่คิมมากเลยเนาะ
เจนนิเฟอร์คิม
เจนนิเฟอร์คิมแต่เชื่อไหมว่านั้นมันก็เป็นการเปิดจุกเลยนะ
อ่า
อืม
คือในขณะที่ทุกคนหนีตลอดเราเองก็ยังไม่กล้าเผชิญหน้ากับลูกว่าจะพูดอย่างนั้นตรงๆแต่เพียงแต่บอกให้เขารู้สถานการณ์ว่ามันเราไม่ลงล็อกกันนะ
เขาพอจะรู้
เขาพอจะรู้เราจะไม่ทะเลาะกันในบ้านแบบไม่แต่ก็รู้ว่าไอ้นี่มามุมนั้นแล้วไปมุมนี้นี่ไม่อยากจะพูดด้วยอะไรเงี้ยลูกก็ช็อกมัน
ค่ะ
stun อ่ะแล้วคนหนึ่งก็ไปร้องไห้
ค่ะ
เด็กไปร้องเหรอ
เขาก็คือไปร้องไห้คือเขาก็มีอะไรของเขาแล้วคนโตเขาก็เลยเริ่มคิดคือคำถามเนี้ยมันยิงมาแล้วทำให้ทุกคนย้อนเข้ามาดูตัวเองกันหมด
พี่ตกใจไหมตอนพี่คิมเปี้ยงออกมา
ก็ตกใจแต่ก็ ก็ดีนะเหมือนลูกเขาก็เริ่มรู้แล้วว่ามันจะต้องมีวันนี้เข้าสักวันนะแล้วเราก็ค่อยๆเริ่มใส่
ค่ะ
แล้วเรารู้เลยว่าครอบครัวแตกแยกสิ่งที่เขากังวลคืออะไรความไม่ secure ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตใจว่าพ่อแม่รักฉันไหมสิ่งหนึ่งที่เด็กที่บ้านแตกรู้สึกแย่คือเป็นเพราะเราเปล่าวะ
ค่ะ